อืม
ฮัลโหลแม่ ตื่นไปนี่
ตื่นก็มันลงไป
กำลังสิออกไปเด้อ
เออเออไปไปพากันคอยไปคอยมาเด้อลูกเดินคุณพระคุณเจ้ารักสมรักษาเด้อเดินทางปลอดภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ
อิ จ้า เดี๋ยวไปฮอดไสแล้วสิโทรบอกเรื่อยๆเด้อ
ไปงั้นมันจะทำพักไป
ได้จ้า
เออเอาซ้ำนี่ละ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เสียงอวยพรจากย่าสิ้นสุดลง ก็ได้เวลาออกเดินทาง ไปอุทยานแห่งชาติภูเรือ เป็นการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่บ่ได้มีความเร่งรีบอิหยัง และจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางอีกตามเคย นั่งรถมาได้แป๊บเดียวก็เข้าสู่จังหวัดมหาสารคาม จะแวะเข้าห้องน้ำเติมของเบาๆให้ร่างกายด้วยกาแฟและขนมปัง พอได้ส่วงจากอาการงัวเงียที่ตื่นมาแต่เช้าๆ และเพื่อให้ท้องของเราบ่ว่างจนเกินไป กาแฟออกฤทธิ์ ตาเริ่มสว่าง เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อกคู่ใจและไปต่อ เพราะเส้นทางยังอีกยาวไกล สองล้อเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยการหมุนเป็นวงกลม รอบแล้วรอบเล่า จากแปดโมงเช้าจนฮอดช่วงเที่ยง ท้องก็ส่งสัญญาณเตือนว่าได้เวลาของการกิน แต่ร้านอาหารก็หายากคักแน่ เพราะเป็นหลังเทศกาลปีใหม่ เลยมีหลายร้านที่หยุดช่วงนี้ โชคดีที่ร้านแม่หงก๋วยเตี๋ยวไก่ยังเปิดทำการ ช่วยชีวิตเราสองคนได้หลายเลยทีเดียว
อยากกินน้ำเย็นเย็น มีแต่
ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว นั่งรถมาหนึ่งชั่วโมงกว่าก็มาฮอดจังหวัดเลย ทิวทัศน์ตรงหน้ามองไปทางใดก็มีแต่ภูเขาสีเขียวปนสีเหลืองล้อมรอบ หลายอย่างหลายสิ่งก็ต้องออกไปเรียนรู้และสัมผัสด้วยตัวเอง ถึงจะได้รู้ซึ้งในสิ่งเหล่านั้น ช่วงบ่ายสามของมื้อ เราก็มาฮอดอำเภอภูเรือ แสงแดดยังคงร้อนแรงแสบผิวอยู่คือเก่า โชคดีที่มีตลาด พอได้แวะเข้าร่มให้คลายร้อน และซื้ออาหารไปกินเทิงอุทยานตอนแลง
มาสองคน
สองคนรถเที่ยงหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ ค่าผ่านเข้าในเขตอุทยาน
เจ็ดคน
เจ็ด
มันชันไหมคะ
ก็ไม่ชันเท่าไหร่ครับ รถเครื่องนะขึ้นง่ายอยู่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ พักแรมไหมครับเนี่ย
พักค่ะ
โอ้ พักก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างบนนะครับ
ได้ค่ะ
ครับอ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ตอนแรกเรารู้สึกว่าบ่น่าจะไปต่อได้ เพราะทางขึ้นไปเทิงยอดของอุทยานพื้นค่อนข้างขรุขระ ค่อนไปทางชำรุด เลยจะพักที่จุดกางเต็นท์ที่หนึ่ง เราสองคนมีปากเสียงเถียงกันเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปต่อ เราขับผ่านฉลุยและมาฮอดจุดกางเต็นท์ที่สองจนได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคงบ่แม่นความสูงชันของเส้นทาง อาจจะเป็นแค่ชุดความคิดที่เราปลูกฝังเจ้าของมาแต่น้อย และมันก็ตามขู่ขวัญว่าการออกจากเซฟโซนมันโคตรน่ากลัว แต่ความจริงเราแค่คิดไปเอง แสงสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์จะลาไป บ่แน่ใจจะเอิ้นว่าความสุขได้เต็มปากบ่ แต่ที่แน่แน่การได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยป่าไม้กับภูเขา แถมอากาศก็เย็นสบายและถ่ายเท เฮ็ดให้ยิ้มได้เต็มปาก หายใจได้เต็มปอดกว่าตอนที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบแคบ ที่เราซื้อของกินขึ้นมาเพราะคิดว่าบ่น่ามีร้านอาหาร แต่ที่ไหนได้มีทั้งหมูกระทะและอาหารตามสั่งให้เลือกหลากหลาย ตอนแลงเลยได้กินก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวหมู และยำแหนม พร้อมกับนั่งดมกลิ่นหมูกระทะของเต็นท์ข้างข้างวนไป พอตกดึกอากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยเรื่อย ก็ถึงเวลาพักผ่อนร่างกายให้ฟื้นฟูจากความเมื่อยล้ากับการเดินทางมาค่อนมื้อเสียที เราตื่นขึ้นในเวลาตีห้ายี่สิบนาทีเพื่อล้างหน้าแปรงฟัน พยากรณ์อากาศของโทรศัพท์บอกว่า สิบหก องศา แต่คงบ่น่าแม่น เพราะเราสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นจนควันออกปากในทุกคำเว้า
มันไม่มีควันแล้ว
ไหนเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
เนื่องจากทางอุทยานบ่อนุญาตให้ขับขึ้นไปยอดภูเรือเอง เพราะทางขึ้นชันและค่อนข้างชำรุด เราเลยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้หน้าร้านกาแฟภูเรือ และย่างเท้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรจะฮอดจุดขึ้นรถของอุทยาน ค่ารถรวมขาขึ้นกับขาลงคนละยี่สิบบาท
โอ้
อุทยานแห่งชาติภูเรือ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย มีลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขาสูงสลับซับซ้อนประกอบด้วยเขาหินทรายเป็นส่วนใหญ่ นอกนั้นเป็นหินแกรนิตสลับกันไป ที่เอิ้นชื่อว่าภูเรือ มาจากภูเขาลูกหนึ่งมีชะโงกผายื่นออกมา คือสำเภาใหญ่ และที่ราบเทิงยอดเขามีทรงคือท้องเรือ มีธรรมชาติและทิวทัศน์ที่สวยงาม จุดชมวิวของยอดภูเรืออยู่สูง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีอากาศหนาวเย็นเบิดปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวจะเย็นบักคัก และตอนที่ไปอากาศเก้าองศา บอกเลยว่าขนคิงลุก ในกล้องถ่ายออกมามันก็สวย แต่ของจริงสวยกว่านี้หลายเท่า ถึงเป็นการเดินทางที่ยาวนานและปวดตนปวดตัวเอาเรื่อง แต่คุ้มค่ากับการที่มาฮอดจุดนี้ เพราะเหมือนกำลังถูกโอบกอดไว้ด้วยขุนเขาและไอหมอก ถึงร่างกายจะปะทะกับความหนาวเย็น กลับรู้สึกอบอุ่นในจิตใจ นี่คงเป็นความย้อนแย้งที่ลงโต ได้เวลาลงจากยอดภูเรือ ทางลงกะขรุขระคือเก่า แต่คนขับก็เบรกสู้สุดใจ และพาสองชีวิตลงจากอุทยานได้อย่างปลอดภัย อยู่ภูเรืออากาศเย็นสบาย แถมมีภูเขาปรากฏอยู่ทุกเส้นทางบ่เกินจริง คงเป็นครั้งแรกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กับการเก็บสตรอเบอร์รี่แบบสดสดในไร่นายน้อย ทีแรกคิดว่ามันคงจะน่าเบื่อ แต่ความจริงบ่แม่นเลย ได้ความเพลิดเพลินใจไปอีกแบบ เจ้าของสวนก็น่ารัก พอบอกว่ามาแต่กว้างแต่ไกลจากร้อยเอ็ด เพิ่นก็ให้เราลงเก็บทันที
นี่คือครั้งแรกกับการเก็บ โอ้ อันนี้ก็ใช่
อืม จะให้งอมไม่ทันหรอก
เอามือเด็ดได้ใช่ไหมคะปกติ
เออหยิกเอาเลยลูก อย่าไปดึง หยิกเอา
อ๋อ หยิกเอา
เออเอาเล็บหยิกเอา
โอ้ สีสวยจัง
เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยนะ
อยู่นี่เอง อู้แดงจึ่งขึง โอ้ โอ
ไหน
้
ตัดเลย
แต่มันมีลูกใหญ่อยู่นะ
มันมันกินได้ไหมนี่ทำไมเป็น
กินได้
มันจะรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะ หวานๆจ้ะ วัวอ๋อ ดูเต็มตะกร้าเลย
เก็บเพลินจนเต็มถังน้อย และลืมไปว่าต้องมาชั่งน้ำหนักคำนวณเงิน ตอนแรกคิดว่าจะแพง แต่พอชั่งออกมาได้ในราคาสามร้อยเจ็ดสิบบาท ถือว่าคุ้มสุดสุด เพราะรสชาติของสตรอเบอรี่กรอบและหวานอมเปรี้ยวนิดนิด เฮ็ดให้เราเซาเมื่อยไปหลายเติบ เป็นการเดินทางที่ทุลักทุเล แต่ก็ผ่านมาได้ในที่สุด ถึงมีข้อผิดพลาด แต่เป็นอีกก้าวที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน